สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง พ้อกันช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ก่อนอื่นก็พาพี่น้องมาเบิ่งแผนที่อากาศผิวพื้นในบ่ายนี้เนาะค่ะ ก็สิเห็นว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่างค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแฮง พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้ แล้วก็อ่าวไทยเนาะค่ะ ลักษณะแนวนี้ก็สิเฮ็ดให้ภาคอีสานตอนล่างในมื้อนี้มีฝนตกหนักบางหม่องค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่น บริเวณภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ ก็มีฝนตกหนักบางหม่องเนาะค่ะ ลมที่พัดปกคลุมในมื้อนี้ก็เป็นลมแปรปรวน ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณ 27 ถึง 30 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็สิอยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 23 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาก็มาเบิ่งคาดหมายลักษณะอากาศใน 7 มื้อข้างหน้าเนาะค่ะ ในช่วงแรก ช่วงวันที่ 16 ถึง 17 ตุลาคมนี้ บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางหม่องเนาะค่ะ ลมที่พัดปกคลุมในมื้อนั้นก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ในช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงวันที่ 18 ถึง 22 ตุลาคมนี้ บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 40 ของพื้นที่ค่ะ ลมที่พัดปกคลุมในช่วงมื้อนั้นก็เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว 15 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงอาทิตย์นั้นเนาะค่ะ ก็สิอยู่ที่ประมาณ 28 ถึง 33 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็สิอยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 24 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน